หน้าเว็บไซต์สำหรับการลงทะเบียนของประชาชนทั่วไปในโครงการเที่ยวไทยคนละครึ่งยังคงขึ้นข้อความว่าปิดระบบการลงทะเบียนชั่วคราวเพื่อปรับปรุงระบบให้ตอบสนองความต้องการของนักท่องเที่ยวได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยที่ไม่ได้ระบุเลยนะคะว่าจะเปิดระบบอีกเมื่อไหร่ ขณะที่เมื่อวานนี้ค่ะ ในเพจ เฟซบุ๊ก ของทางโครงการยังได้โพสต์ขั้นตอนการลงทะเบียนสำหรับประชาชนพร้อมกับกราฟิกใส่ข้อความในแต่ละขั้นตอนอย่างละเอียดด้วยนะคะ ทำให้ประชาชนบางส่วนเข้าไปคอมเมนต์ในลักษณะที่ไม่พอใจ บางบอกว่าลงไม่ได้แล้วจะโพสต์ทำไมขณะที่บางส่วนบอกว่าลงทะเบียนไม่ได้ให้ไปแก้ไขปัญหาการลงทะเบียนก่อนนะคะ เช่นเดียวกับผู้ประกอบการโรงแรมอย่างความเห็นนี้เนี่ยค่ะคุณผู้ชม ที่เราตีกรอบให้คุณผู้ชมได้เห็นนะคะเขาบอกว่ากำลังประสบปัญหาไม่สามารถเข้าสู่ระบบได้ที่ผ่านมาได้พยายามติดต่อผ่านหลายช่องทางแต่ก็ยังไม่ได้รับคำตอบที่ชัดเจนก็ทำให้เขาสูญเสียสูญเสียโอกาสทั้งที่ได้ลงทุนด้านการตลาดแล้วก็ได้รับการตอบรับที่ดีจากลูกค้าจึงขอให้แก้ไขปัญหาอย่างเร่งด่วน โดยก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ แปด กรกฎาคมที่ผ่านมานายสรวงศ์เทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาระบุกับสื่อมวลชนโดยยืนยันนะคะว่าภายใน หนึ่งถึงสอง วันนี้ประชาชนจะสามารถกลับไปลงทะเบียนได้อีกครั้ง ทีนี้ก็มีความเห็นจากผู้บริหารรีสอร์ทขนาดใหญ่ในจังหวัดกระบี่ที่มองนะคะว่าโครงการนี้ถือว่าเป็นโครงการที่ดีค่ะเพราะว่าช่วยเหลือผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยวในช่วง low season แต่การดำเนินการที่ล่าช้าระบบไม่เสถียรการลงทะเบียนที่ยุ่งยากทำให้ประชาชนเข้าร่วมโครงการได้ยากหรือแม้แต่ผู้ประกอบการบางรายก็ยังลงทะเบียนไม่ได้ส่วนการใช้งบประมาณเพียง หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านบาทแต่หวังรายได้จากการท่องเที่ยวสูงถึง หนึ่งแสนล้านบาทส่วนตัวมองว่ารัฐอาจไม่จริงใจหรือว่าจริงจังกับการทำโครงการนี้ค่ะ
ภาครัฐต้องจริงใจต้องจริงใจอันดับแรกเลยว่าคุณทำโครงการเพราะว่าบอกไปแล้วประกาศไปแล้วทำไม่ได้ แล้วก็แล้วมาทำอยู่ พันห้าร้อยล้าน สามพันล้านเนี่ยแล้วคุณจะเอารายได้จากการท่องเที่ยวเป็นแสนล้านเนี่ยมันไม่ตอบโจทย์อะไอ้ตรงนี้ก็ก็ก็ต้องเรียนว่า ทุกคนนะครับ ทุกคนมีความรู้มีความเข้าใจนะครับว่าสิ่งที่รัฐทำอยู่ตอนนี้ทำทำทำแบบไหนตั้งใจแค่ไหนตอนนี้พูดในวงกว้างนะครับว่าอาจจะไม่ค่อยจริงใจมากแต่ทำเพื่อให้ประกาศไปแล้วก็ต้องทำ
ขณะที่ประธานหอการค้าจังหวัดภูเก็ตยังคงเชื่อมั่นนะคะว่าเที่ยวไทยคนละครึ่งจะกระตุ้นเศรษฐกิจช่วง green season ทั่วประเทศได้แม้ว่าในระยะแรกอาจจะมีปัญหาอุปสรรคอยู่บ้างโดยแนะนำนะคะว่ารัฐบาลควรเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการที่ไม่สามารถลงทะเบียนได้ด้วยการยืดเวลาหรือว่าเพิ่มวงเงินให้มากขึ้นเพราะหลายคนก็สะท้อนนะคะว่าได้วางแผนการเดินทางในช่วงหยุดยาวในสัปดาห์นี้แต่ใช้สิทธิ์ไม่ได้ค่ะ
มีการวางแผนที่จะเดินทางในช่วงอาทิตย์นี้วันหยุดวันหยุดสุดสัปดาห์นี้ก็ไม่สามารถเข้าโครงการได้เขาก็อาจจะเกิดเกิดความร้อนใจแหละฮะที่ที่สะท้อนเสียงออกมาเยอะดังนั้นผมว่ารัฐบาลเองหรือหรือทางกระทรวงท่องเที่ยวเองก็อาจจะต้องเอ่อมีเรายังคิดกันเลยฮะว่าเพื่อเป็นการชดเชยเพิ่ม งบประมาณฮะสำหรับโครงการนี้ไหมจากเดิมเข้าใจว่ามีมีงบประมาณอยู่ สามพัน ล้านนะฮะก็อาจจะประกาศเพิ่มงบประมาณขึ้นมาเป็นสัก หนึ่งหมื่น ล้านเพื่อที่จะยืดระยะเวลาในการใช้ของโครงการหรือเพิ่มจำนวนสิทธิ์ให้กับ นักท่องเที่ยวกับประชาชน
นายก้องศักดิ์ย้ำนะคะว่าสำหรับจังหวัดภูเก็ตโครงการนี้จะสามารถกระตุ้นเศรษฐกิจได้แน่นอนเพราะนับตั้งแต่ประกาศว่าจะมีโครงการนี้ก็เกิดกระแสของคนที่ต้องการเดินทางท่องเที่ยวด้วยตัวเองชะลอการเดินทางเอาไว้ก่อนเพื่อรอใช้สิทธิ์ในโครงการนี้นะคะ
ครับ ตอนนี้สิทธิ์ในโครงการยังเหลืออยู่นะครับ เท่าที่ตรวจสอบล่าสุดในเว็บไซต์เนี่ยคือ สี่แสนสองหมื่นเจ็ดร้อยแปดสิบหก สิทธิ์ครับ จาก ห้าแสน สิทธิ์ด้วยกันนะครับดังนั้นเดี๋ยวใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนก็ใจเย็นๆนะครับ
ครับ อืม
หนึ่งถึงสอง วันนี้ก็อาจจะมีการเปิดลงทะเบียนอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็สามารถไปใช้สิทธิ์กันได้อยู่นะครับ
ครับก็เริ่มใช้โครงการนี้เดินทางไปท่องเที่ยวเริ่มตั้งแต่ สี่ กรกฎาคมคนที่ได้รับสิทธิ์ก่อนเดินทางไปท่องเที่ยวก่อนก็อาจจะเริ่มเดินทางกันไปท่องเที่ยวบ้างแล้วนะครับขณะที่ผู้ประกอบการหลายๆภาคส่วนก็ออกมาสะท้อนด้วยเหมือนกันบอกว่าโครงการที่ยังไม่เสถียรต่างๆหลายๆคนตัดสินใจยกเลิกไปแล้วด้วยเดี๋ยวต้องตามกันต่อกับประเด็นนี้ด้วยเหมือนกันนะครับ